ประจวบการพรรษา ผ่านรัชสมัย ปิ่นหทัยเถลิงราชรัฐสยาม ปรมินทร์วชิราลงกรณนาม ปารมีปกเขตคามทั่วปัตตภี เปรียบประทีปนำประเทศให้ก้าวหน้า ปวงประชาล้วนมีสุขทุกถิ่นที่ ประพาสพร้อมดำรัสสร้างให้พอมี ประหนึ่งสายชลธีหล่อเลี้ยงใจ ปณิธานพระบิดาทะสืบสาน ปฏิญาณพร้อมความฝันอันยิ่งใหญ่ ปณิธีที่วาดหวังเพื่อปวงไทย ปฏิบัติด้วยพระทัยให้ปวงชน ประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่าเฝ้าถวาย ประสานกายผสานจิตอุทิศผล ประสานพรพรพสิทธิ์ประสิทธิ์ตน เป็นมหามิ่งมงคลยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริรักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก